E-เหละเขะขะ Studio วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สนามหลวงสอง ที่นี่มีสินค้ามากมายให้เพื่อนๆเลือกหานะคะ ตอนนี้แนนมาอยู่ที่ร้านพลนะคะ ขายปลีกส่งเกี่ยวกับจานชามแล้วก็ของเครื่องใช้ ประมาณนี้และ กระทะทองเหลืองมิใช่กระทะทองแดง
เอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
เย่ นี่ค่ะ บอกว่ามาให้ห้ามด้วย ห้ามไม่ทันแล้วค่ะได้ของไปแล้ว
นี่นี่เดี๋ยวจัด
ที่มีที่บดยาด้วย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
มีที่บด ที่บดยาแบบจิ๋ว
เอาก่อนจะไปทำอะไร
เอาไปบดยาให้ยาย
อ๋อ
ยายลูกกรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ยาลูกกร เพิ่มเพิ่มค่าในตับให้ดีขึ้น
อืม ดีขึ้นนี่คืออะไรเยอะขึ้น
เยอะขึ้น
เนี่ยสวย
มีสองไซส์มีสองไซส์มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
อืมอันนี้อันอันนี้เอาไว้บดพารา
ขนาดกำลังน่ารักเลย
เอาละ
อ่า อันนี้เอาไว้บดไอ้
ยาลูกกร
ลูกกร <laughs>
จะเอาแบบไหนเลือกมีครบหลายไซส์เลย
อืมแล้วก็ มีพวกหลายไซส์เลย มีนี่ด้วยนะ อะไรนะ ไอ้ขนมครก อืม
นี่หม้อบาร์บีคิวพาซ่า
เอาบาร์บีคอน
ทองเหลือง ทองเหลือง ทองเหลืองแท้เด้อ ร้านนี้มีถ้วยตะไล ถ้วยอะไรที่ไว้ทำขนมอะค่ะ เต็มไปหมดเลย
นี่อันนี้ของเก่าอันนี้ของเก่าไม่เคยมีใครเห็น
อันนี้อะไรอะ ไอ้นี่ใช่ไหมที่เป็นเชื้อไฟใช่ไหม
ใช่เชื้อไฟ
อันนี้เป็นเชื้อไฟ เขาเรียกขี้ใต้ป่ะ
ที่ใต้
ใช่ที่ใต้
ขี้ใต้
นี่ใช้
ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับรองเท้ายาง ห้าดาวเก่าๆ แล้วก็เฉือนไปแล้วก็ <laughs> จี่ไฟ แต่อันนี้คือขี้ใต้นะคะ สมัยก่อน
มาไหนดี
โซนต้นไม้นะคะ จะมีต้นไม้หลากหลาย แล้วนี่คือแผนที่ของเรา ต้นไม้ อันนี้ต้นไม้ปลอมนะ อันนี้ต้นไม้จริง ราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆไปตามดูไปไป เป็นร้านต้นไม้ร้านประจำที่แนนซื้อนะคะ ต้นไม้หลากหลายมากราคาไม่แพง อันนี้สามต้นห้าสิบ อันนี้ทนมากนะ ดอกเนี้ยทนมาก อืม อันนี้ก็ทน น่าจะคละกันได้ แต่พวกเนี้ยมันต้องปลูกรวมๆกันแล้วมันถึงจะสวย อันนี้ก็ทนนะคะ ปลูกแล้วแบบยืนยาวมากเลย พังพวย
แทนควย
พังพวย สำหรับคลิปวันนี้นะคะ สนามหลวงสอง ตอนนี้ขอปิดคลิปค่ะ เพราะว่าล้มละลายกันไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ได้ของมาเยอะมาก อันนี้ค่ะ ต้นหมอนหมอนลูกนะคะ หมอนแบ่งเป็นสองอย่าง หมอนลูกกับหมอนใบ แล้วก็อันนี้ค่ะ อ่างบัว มาดูคอนเทนต์ต่อไปว่านันจะทำอะไรนะ อันนี้ แล้วก็ดู ต้นไม้ โรสแมรี่ ต้นมิ้นท์ แล้วก็โหระพา กลิ่นหอมๆทั้งนั้น เอาไว้สำหรับทำขนมทำอาหารนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวหอมมาก แล้วมาตามกันนะคะ ว่าคลิปหน้านันจะทำอะไร ฝากกดไลค์ กดติดตามนั้นด้วยนะคะ บาย